ก็มาไกลถึงจังหวัดน่านก็มีนะครับภาคเหนือของเรา สระแก้วนะครับหาดใหญ่ ถามว่า หลักสูตรนี้มีผู้สนใจเข้าอบรมเยอะนะครับเยอะมากๆเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยชิปปิ้งเนี่ยหรือตัวแทนออกของเนี่ยถือว่าเป็นหน้าต่างของประเทศนะครับการนำเข้าส่งออกทุกอย่างเนี่ย ตัวเราหรือตัวชิปปิ้งเองเนี่ยครับต้องทำงานประสานกับเจ้าหน้าที่ศุลกากรไม่งั้นของเข้าออกไม่ได้นะครับและเป็นอาชีพที่ค่อนข้างท้าทาย ทุกคนให้ความสนใจนะครับ การที่ว่าจะมาสมัครชิปปิ้งได้เนี่ยณวันนี้เนี่ยทุกคนต้องมี ความคิดที่หนึ่งและอยากแล้วว่าเอ๊ะ เราอยากจะทำงานด้านนี้แน่ๆถึงได้มาอบรมในวันนี้นะครับพี่ก็เป็นรุ่นถือว่าเป็นรุ่นพี่ขอเป็นรุ่นพี่นะครับ เรียนในรุ่น 90 ผ่านมาแล้วกี่รุ่น 14 รุ่นนะครับเดิมเนี่ยพี่เรียนตั้งแต่ปี 40 แล้วชิปปิ้งนะครับปี 40 แต่ก็มาเรียนอีกทีหนึ่งประมาณปี 58 นะครับ 58 ถามว่าทำไมถึงต้องมาเรียนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหนึ่ง กฎหมายทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วรุ่นเรานี่ถือว่าเป็นรุ่นที่โชคดีมากเพราะว่า พระราชบัญญัติศุลกากรที่เราจะทำงานควบคู่กับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเดิมเนี่ยครับมีมาตั้งแต่ปี 2469 นะครับ นานไหม นานนะครับทีนี้ว่าปีที่เป็นพระราชบัญญัติศุลกากรใหม่เนี่ยเพิ่งเริ่มเมื่อปลายปีที่แล้วคือ 2560 รุ่นเราจะเป็นรุ่นที่ได้ใช้นะครับพรบพระราชบัญญัติศุลกากรซึ่งใหม่นะครับใหม่มาก เป็นอะไรที่ปกติกฎหมายศุลกากรนี่จะหนาประมาณถ้าเป็นเอกสารจะหนาประมาณ2 ฟุตได้ แต่ตอนนี้ เหลือเพียงไม่กี่หน้าละ84 หน้าคิดดูว่า น้อยลงขนาดไหนแต่ว่าทุกส่วนจะอยู่ในรูปแบบของที่ว่าน้องฟ้าผู้จัดการสมาคมเนี่ยได้เกริ่นไปแล้วเนี่ยจะอยู่ในรูปแบบของ อิเล็กทรอนิกส์ ถามว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีความสำคัญกับพวกเราขนาดไหนนะครับ ทุกวันนี้โซเชียลมีผลอย่างที่ท่านศรีรักษ์ท่านอุปนายกได้พูดไว้ว่าการมีสายสัมพันธ์หรือ เครือข่ายนะครับแต่พี่ขอเรียกว่าเป็น connection นะครับ เราจะใหญ่แค่ไหนไม่กลัวนะครับแต่กลัวที่สุดคือ connection ยกตัวอย่างง่ายๆว่า คุณศิระมีเพื่อนอยู่ชายแดนอะไรมากมายพี่ก็มีเพื่อนเหมือนกันเพื่อนมาจากไหนรู้ไหมครับมาจากกลุ่มที่เรียน ITI เนี่ย สมมติว่าเราได้รับงานส่งของ ไปมุกดาหาร เราอยู่กรุงเทพถ้าเพื่อนเรามีอยู่มุกดาหารนะครับ สมมติว่า shipment นั้นเนี่ยกำไร 20,000 แต่ถ้าเป็นปกติถ้าไม่มีโลกโซเชียลหรือไม่มี connection เนี่ยต้องเดินทางรถ ไปนู่นไปนี่เสียค่าใช้จ่ายอย่างน้อยๆต้องมี 7-8 พัน กำไรก็ลดลงละเหลือ 13,000 แถมยังไม่พอมีความเสี่ยงอีกว่าเราไม่คุ้นเคยกับทาง ด่านมุกดาหาร โดนเรียกเบี้ยใบรายทางอีก 5,000 อ่ะเท่าไหร่ละ 12,000 เหลือ 7,000 ใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามีเพื่อน เฮ้ยเพื่อนช่วยเคลียร์ตรงมุกดาหารให้หน่อยส่งไลน์ไป สตาร์ทรถส่งไลน์ รถถึงส่งไลน์ตอบโต้ตอบกัน ไลน์มีค่าใช้จ่ายไหม ไม่มีถูกต้องไหมครับ อย่างน้อยเรากำไรเนี่ยเราแบ่งให้เพื่อนเป็นค่าสินน้ำใจให้เพื่อนดูแลให้เราหน่อย 5,000 เราเหลือ 15,000 แล้วนะครับ นี่แหละครับเป็น connection ถามว่าในรุ่นนี้ความผูกพันเนี่ยแรกๆยังเขินกันอยู่ แน่ๆ แต่เชื่อเถอะว่าผ่านไป 2 อาทิตย์นะครับทุกคนจะรักกันมากจะเริ่มกินข้าวด้วยกันมากขึ้นนะครับและอยากให้ผูกพันกันให้เร็วไม่ต้องเขินไม่ต้องอาย เหมือนถ้าเป็นสมัยจีบสาวนะครับ คบกันใหม่ๆยังไม่กล้าจับมือแต่พี่แนะนำให้จับมือตั้งแต่วันแรกเลยนะครับเพราะว่าโลกนี้เป็นโลกยุคดิจิทัลนะครับ ยุค Thailand 4.0 การจับมือถือว่าเป็นการเชื่อมสายสัมพันธ์แต่ว่าไม่แนะนำให้จับมือกันแบบอย่างนั้นนะครับไม่ใช่นะเป็นการเชื่อม connection กัน เพื่อ วิชาชีพของเรา เชื่อไหมครับบางรุ่นเนี่ยคนที่มาเรียนเป็นหมอก็มี เป็นเภสัชกรมาเรียนชิปปิ้งเนี่ยนะ เขาบอกว่าเป็นอาชีพที่ท้าทาย เป็นอาชีพที่ ถ้าพูดถึงเรื่องการนำเข้าส่งออกเป็นการติดต่อกันระหว่างประเทศเนี่ยทุกคนภาคภูมิใจนะไม่ใช่ว่าใครจะมาอยู่ในจุดนี้ง่ายจงภาคภูมิใจในอาชีพชิปปิ้งหรือตัวแทนออกของนะครับแล้วก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ย เรียนในห้องอาจจะมีไม่เข้าใจบ้างหลับบ้าง แต่สำคัญที่สุดคือการมีเพื่อนในห้องนี้แหละ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เชื่อมความสัมพันธ์กัน แล้วผมเชื่อได้ว่ารุ่นนี้นะจะเป็นรุ่นที่ เป็นรุ่นแรกเลยก็ได้ว่าที่ว่าผมเนี่ยแนะนำไปแล้วว่าควรจะตั้งกลุ่มไลน์ให้เร็วที่สุดนะครับแล้วพยายามสื่อสารข้อมูลกันเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ที่ว่าน้องฟ้าบอกว่าจะกล่าวโปรไฟล์ของพี่เนี่ย ใช้เวลานานพอสมควร คือพอเรามีสายสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยเราทำงานด้วยความจริงใจ ทาง ลูกค้าหรือผู้ใหญ่ก็จะแนะนำเราปากต่อปากไปเรื่อยๆนะครับที่มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับทางรัฐบาลได้เป็นที่ปรึกษาท่านรองนายกรัฐมนตรีหลายๆอย่างแต่เราก็ยังเป็น เด็กที่ดีแล้วใช้ connection ของเราช่วยเหลืองานผู้ใหญ่ของพวกเราก็จะเป็นเหมือนกันนะครับอยากให้ จดจำนะครับและสิ่งที่พี่พูดนะครับให้แง่คิดในวันนี้เนี่ยนำไปใช้ประโยชน์นะครับ แล้วก็ขอให้ วันที่สอบ ข้อสอบมาตรฐานกับกรมศุลกากรนะครับพี่บอกได้เลยว่า ยากมาก ต้องตั้งใจนะครับยากจริงๆและขอให้พวกเราผ่านณจุดนั้นเพื่อเป็นชื่อเสียงและเกียรติประวัติขอให้ สมาคมชิปปิ้งเนี่ยและสถาบันอบรม ITI เนี่ย มีพวกเรา เป็นกลุ่มบุคคลที่สร้างชื่อเสียงนะครับสถาบันเนี่ยถ้าเขาบอกว่าเราจบจากสถาบันไหน ITI แล้วเราสามารถสอบเข้าผ่านข้อสอบมาตรฐานกรมศุลได้เนี่ยถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของสถาบันเราด้วยนะครับ ถ้าบุคคลคนใดรักสถาบันนะครับพี่ขอให้บุคคลนั้นเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้านะครับในหน้าที่การงาน แล้วก็ขอให้มีความ ร่ำรวยอย่างมีความสุขนะครับมีเพื่อนที่ดีนะครับมีแง่คิดดีๆจากอาจารย์ที่สอนอาจารย์ที่มาสอนพวกเราเนี่ยเป็นอาจารย์ที่ ถือว่าเก่งในแต่ละด้านมาผสมรวมกันมาสอนที่สถาบันของเราในครั้งนี้ มีสถาบันนะครับที่สอนชิปปิ้งเนี่ยหลายสถาบันมากแต่สถาบันเราถือว่ามีชื่อเสียงเป็นอันดับหนึ่งนะครับก็อยากจะฝาก กับน้องๆพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับในฐานะผมเป็นรุ่นพี่ศิษย์เก่าใน สถาบัน ITI ครั้งนี้นะครับ ฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับตั้งใจเรียนตั้งใจสร้าง connection นะครับเพื่อสิ่งที่ดีจะ สู่ทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ